สวัสดีครับผมณรงค์ ศรีทรัพย์ครับ ออยู่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ เกิดจากการแนะนำของ upline ครับที่ไอมาร์ทแหลมฉบังของคุณนำไพครับ คือมันสะดวกสบายยังไงคือถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อมาซื้อที่ไอมาร์ทนะครับมันได้ผมตอบแทนเป็นคะแนนหรือ พี วี นะครับได้เงินปันผลกลับคืนมาครับไม่เหมือนซื้อที่อื่นๆครับ ทำให้ชุมชนมีรายได้ขึ้นครับจากที่เราไปบริโภค ตามสถานที่ต่างๆเราจะซื้อซื้อแล้วเราก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลยนอกจากอาจจะเป็นสแตมป์แต่เมื่อเรามามีไอมาร์ทขึ้นมาเนี่ย ข้าวสารอาหารแห้งซึ่งชุมชนเราต้องบริโภคอยู่แล้วมาซื้อของเราเนี่ยครับมันจะได้คะแนนกลับมาและเป็นปันผลกลับมาทั้ง รายไตรมาสและรายเดือนครับ อันนี้ผมเพิ่งเพิ่งไปเปิดตลาดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนมานะครับ ที่นั่นไม่มีไอมาร์ทบางประผ้าไม่มีปลายไม่มี ผมกำลังมีความรู้สึกและมีความต้องการว่าอยากจะเปิดไอมาร์ทที่นั่นเพราะชุมชนที่นั่นเป็นเกษตรกรรม และยากจนมากซึ่งจะทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งครับ